อ้าวแล้วนี่เรามาทำอะไรอ่ะ คุณผู้ชมขา เราขึ้นมาทำอะไรคะ เออคุณผู้ชมคะคุณผู้ชมเห็นสิ่งที่อยู่ตรงนี้ไหมฮะ เราชื่ออะไรลูก บอกคนดูชื่ออะไรครับ อายุเท่าไหร่ครับ มันไม่ได้ยินเสียงน้องกิวเลยต้องต้องดังๆนิดนึงเอาใหม่เดี๋ยวไม่เดี๋ยวร้องเพลงไม่ดังนะ เฮเซเฮเซนิดนึงสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อกิวครับ
อ่าดังแล้วชื่อกิวครับเมื่อสักครู่กิวทำอะไรกับ headset ครับ ฮะ
ไอ
ตะกี้กิวทำอะไรกับ headset ที่ครูแอบเห็นนะตะกี้ที่นั่งอยู่หลังเวทีอะ
ไอ
อะไรนะ ไอเขาไอใส่ headset ไม่พอแล้วเขาเขาก็อมด้วยแล้วครูก็เลยบอกว่ากิว อมไม่ได้นะเดี๋ยวมันไฟช็อตกิวตอบครูว่าอะไรทำไมถึงอมอ่ะ
มันนุ่ม
มันนุ่มดี <laughs> อะไรค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้คุณพ่อคุณแม่น้องกิวอยู่ไหนคะ อยู่ไหนคะรบกวนรับผิดชอบซื้อ headset ชุดนี้ไปเลยนะคะเพราะลูกของคุณได้ทำการจองเป็นเจ้าของไว้เรียบร้อยแล้วนะคะด้วยการอมแต่ตะกี้กิวรู้ไหมว่ามีคนใช้อันเนี้ยมายี่สิบคนแล้วนะ
ลง
<laughs> ดนตรีประกอบได้อารมณ์มากเลยใครใส่ดนตรี ได้อารมณ์มากกิวพร้อมจะโชว์ไหมคะ
เอา
หันคนบอกคนดูไม่ต้องบอกครูกิวจะร้องเพลงอะไรครับ
เรือเล็กควรออกจากฝั่งค่ะ
อะไรนะคะ
เรือเล็กควรออกจากฝั่ง
เซอร์ไพรส์ต้องไม่รู้เรื่อง เซอร์ไพรส์ต้องเอ๊ะอะไรเหรอเดี๋ยวเราออกมายังไงต้องไม่รู้เรื่องร้องเพลงอะไรนะคะ
เรือเล็กควรออกจากฝั่ง
เออ เรือเล็กควรออกจากฝั่งมันแปลว่าอะไรอะกิว
ก็เรือที่กำลังจะออกจาก เกาะ
ครูเคยได้ยินแต่แบบพยากรณ์อากาศเขาบอกว่าเรือเล็กควรงดออกจากฝั่ง
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะตกน้ำ
เออแล้วทำไมเรือเล็กควรออกจากฝั่งล่ะ
เอ้าก็มัน ก็มันน้ำหนักน้อย
เดี๋ยวสิ เรือเล็กอ่ะคุยกันให้รู้เรื่อง เรือเล็ก
เรือเล็ก
ควรงดออกจากฝั่ง
ควรงดออกจากฝั่ง
แล้วทำไมเรือเล็กควรออกจากฝั่ง
อ้าวก็มันเป็นชื่อเพลงนี่
<laughs> ก็มันเป็นชื่อเพลงนี่ถูกต้องโอเคถ้าอย่างนั้นร้องแล้วกันพร้อมไหม มันไหมเพลงนี้มันไหม
ไม่มัน
อะไรนะ
ไม่มัน
ไม่มัน มันสิจะเอาไปเตะคอมามันต้องมันใช่ไหม มันไหม
ไม่
ให้ร้องเพลงกับให้อมไมค์เอาอะไร
เออ โอ้ไม่
<laughs> เอาละค่ะ เอาละค่ะปรบมือให้น้องกิวและเรือเล็กควรออกจากฝั่งค่ะ
ลมคำราม ฟ้าฟ้าไม่สร้างใคร หัวใจสลาลัว ฉันกลัวอะไร ทะเลเอาจริง หรือเพียงจะวัดใจใคร เพื่อคำขู่ท้าทาย พยอมจำนน อายุ ทางโทษสาม ยังไง เราไปแต่ขอบฟ้า ถ้าโชคชะตาไม่เข้าใจ มองไปไม่มีหนทางแต่ ฉันต้องล้มลงตรงไหน หัวใจคำราม ฟ้าฟ้าไม่สร้างใคร ทะเลจะสร้างคน ด้วยอันฉลาย อายุ ทางโทษสักเพียงไหน ไม่ยอมแพ้คำขู่ เรียนรู้ และสู้ไป ไม่ยอมแพ้ขอบฟ้า แม้โชคชะตาไม่เข้าใจ มองไปไม่มีหนทางแต่รู้ว่าฉันต้องไปต่อไป ฟ้าสีขาวความหวังยังเธอเธอฉันใช่หรือไม่ เรียกพ้นคำตอบอยู่กลางคลื่นลม ชีวิตฉันต้อง รู้ไหมแต่ยังยังยังยืนยังยืนจะโต แต่เมื่อโชคชะตาไม่เข้าใจ ไม่ในหนทางแต่รู้ว่าฉันต้องไปต่อไป เป็นของฟ้าสีขาวความหวัง ทำให้ฉันใช่หรือไม่ เรียกความคำตอบอยู่กลางคืนลม แต่ รู้ว่า ยังไม่ได้ ไป
ขอเสียงให้น้องด้วยครับผม